สิอิ่มม่วนใจจั่งซี้ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกิน กินได้แซ่บเสย มื้อนี้มาพ้อแม่เอ๋กับน้องอุ๋มอิ๋มนะจ้า มื้อนี้แม่เอ๋ได้ตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะจ้า กินแกล้มกับไอ้หูหมูเสวยนะจ้า ทีแรกแม่เอ๋ว่าสิยำแหละจ้า แต่ว่าอันขึ้นฉ่ายบ่มีเนาะ แม่เอ๋ก็เลยว่าตำข้าวปุ้นกินกับตำซั่วข้าวปุ้นดีกว่า ผักแกล้มก็สิมีสลัดนะจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ จ้า มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้องจ้า หูหมูพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะ เบิดบ่ละอิ่มคือหลายจ้ะ แซ่บ สิอิ่มม่วนใจจั่งซี้ ครับ ตำซั่วแม่เอ๋ใส่ส้มผักนำเนาะจ้ะ ส้มผักกาด ครับ คุยเลยพี่น้อง เป็นหยังเผ็ดบ่ จั่งใดเนาะบัด โอ้ย ตำแล้วก็สิได้กินพี่น้องจ้า ถ้าอยากนำน้องปะโตอยู่ มื้อนี้เรานอนตื่นค่ำจ้ะ ก็เลยเป็นทรงอยากๆ แหน่จักหน่อย บอกให้มากินนำก็บ่ นั่งถ่ายนำก็บ่มาเด้อ มื้อนี้อารมณ์บ่ดี <laughs> เพิ่นสิเคลียร์กับลูกแล้ว เบิด แล้วก็แซ่บคือเก่าเนาะ เป็นผัก แซ่บ กับส้ม กินกับตำมันสิแซ่บอะ แซ่บจ้ะ หมดแล้ว แล้วแท่งสุดท้ายแล้วแม่เอสั่งมาสองแท่ง แซ่บดีพี่น้อง เก็บอัน กินกับหยังก็แซ่บแหม แม่ว่า เฮ็ดยำก็น่าจะแซ่บ แต่ว่าแม่เอบ่ได้เฮ็ดเนาะ บ่มีขึ้นฉ่าย สุดยอด เผ็ดปะ แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> เผ็ดก็บ่แซ่บนะ คักอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ กินไปกินมาเผ็ด แบ่งกัน
ไปแล้ว
เอา หาน้ำกินละบาดนี้เพิ่นเผ็ด น้ำมันกินน้ำนะอืม เอาน้ำมากินน้ำนะ เผ็ดคือกัน โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องจ้ะ ยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ ตำข้าวปุ้นเนี่ย แซ่บ เครื่องนัวพี่น้องจ้า บ้านสิกินบ่เบิด โอ้ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด จ้าพี่น้องจ้า ก็เบิดแล้วเนาะ น้องอุ๋มอิ๋มไปหาน้ำกิน บ่มาเลย ไปไสบุ จ้า เอาละจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะจ้า ที่เข้ามารับชมแม่เอกับเด็กน้อยเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่เอนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จั่งใดมื้อนี้แม่เอก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย